ให้คุณค่อยๆเอาตัวเองออกจากสิ่งที่ไม่ชอบ หมายถึงถ้าหากว่าในงานของคุณมีส่วนไหนที่คุณไม่ชอบ ก็ค่อยๆเฟดตัวเองออกมาจากงานส่วนนั้น แล้วมอบหมายให้คนอื่นทำแทน หรือถ้าตอนนี้คุณทำงานทำธุรกิจอะไรที่ตัวเองไม่ได้รักไม่ได้ชอบ ให้ค่อยๆห่างจากมัน แล้วมาเริ่มทำอันใหม่ที่คุณรักที่คุณชอบก๊อกเงินไม่มีทางเปิดแบบทะลักทะลวง ถ้าคุณฝืนใจทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ เพราะในทุกวันที่คุณต้องไปทำสิ่งที่คุณไม่ชอบ เหมือนคุณร้องไห้ เมื่อคุณร้องไห้คุณบังคับตัวเองว่าฉันต้องไปทำผลงานมันจะออกมาไม่ดี คนที่สำเร็จแล้วก็คนที่เปิดก๊อกเงินให้กับตัวเองได้สำเร็จ คือคนที่ทุกๆวันเขาโฟกัสไปที่ผลงาน โฟกัสไปที่ vision ของเขา สิ่งที่เขาต้องการสร้างให้เกิด เขาโฟกัสไปที่นั่นมันจึงทำให้เขามีพลังและมีแรง ที่ไม่ต้องพยายาม แต่มันอยากทำเอง คุณจะสำเร็จง่ายมากกว่า และ happy มากกว่า มีความสุขมากกว่า มั่งคั่งทุกด้านมากกว่า ถ้าคุณโฟกัสไปที่ผลงานที่คุณต้องการสร้าง ดังนั้นคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการสร้างผลงานอะไร คุณอยากทำอะไรให้สำเร็จ